สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่121นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ อันนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ มีรอยลงรักนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่านะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับสภาพใช้นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตโนดหลวงนะครับ ครูทองสุขนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อโอภาสีนะครับออกวัดปราสาทนะครับ พระวัดปราสาทนะครับพิมพ์หลวงพ่อโอภาสีนะครับ ปีศูนย์กว่านะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นเหรียญ ครูบาบุญชุ่มนะครับ เป็นเหรียญพัดเล็กนะครับครูบาบุญชุ่มนะครับ วัดพระธาตุดอนเรืองนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ปี36นะครับ เต่าหลวงปู่หลิวปี36นะครับ ต่อโค้ดนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับ ขุนแผนบ้านกลางครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อหลุ่นวัดอัมพวันนะครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น พระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อปานนะครับ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานครับพิมพ์ หนุมานนะครับ13นะครับเป็นนางพญาเก่านะครับ เป็นนางพญาเก่านะครับหมายเลข13นะครับ14นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ปี12นะครับ15นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับสวยคมนะครับ16นะครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับมีหูนะครับ มีหูในตัวนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเครื่องรางนะครับนี่ครับลงรักปิดทองนะครับ เป็นถักเชือกแล้วก็ลงรักนะครับไม่ได้ปิดทองนะครับลงรักเฉยๆนะครับ เขย่ามีเสียงดังนะครับน่าจะเป็น หมากทุยนะครับ18นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ19นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่านะครับ สภาพใช้นะครับ20นะครับก็เป็นหลวงพ่อเงินกันนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ21นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ 22นะเป็นชินราชนะครับ เราโบราณนะครับมีตะไบนะครับ23นะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเนื้อว่านนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับเป็นเตารีดนะครับหลัง05นะครับ25นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยครับมี ปั๊มหมึกไว้นะครับเนี่ยครับ ถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ มี2บานนะครับ26ก็เหมือนกันนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ27นะครับเป็นหลวงปู่แหวนเนื้ออันปาก้านะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับต่อโค้ดปี20นะครับ28นะครับเป็นหลวงปู่แหวนเหมือนกันนะครับปี24นะครับเป็นรูปหล่อนะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่แหวนนะครับปี24นะครับ นี่ครับมีปศมี กิ่งนะครับ ภาพสวยนะครับ28นะครับ29เป็นหลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับปี34นะครับ หล่อหลวงพ่อคูณนะครับปี34นะครับ30นะครับ เป็นพระผงนะครับ72พรรษานะครับปี43ร9นะครับเนี่ย ผสมเกศานะครับมีเกศานะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ ครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้นะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ